Mission to Pluto Podcast. Let's get out of your orbit.
Sport Journey brought to you by
ใหม่ สกินแคร์จากศรีจันทร์ Skin Moisture Burst Series ตุนน้ำลึก ล็อกผิวฉ่ำนาน 72 ชั่วโมง
ร่วมย้อนเวลาไขคดีที่ 100 กับแฟ้มลับที่หายไปในงาน File Not Found On Site 5 มีนาคมนี้ณ True Digital Park ติดต่อซื้อบัตรได้ที่ Line @mission to the moon หรือติดตามรายละเอียดต่างๆได้ในแฟนเพจ Mission to Pluto ด่วนบัตรมีจำนวนจำกัดใกล้หมดแล้วนะครับแล้วไปเจอกันนะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกคนนะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Sport Journey Dark Stadium กับผมโจอี้ชัยยุทธนะครับทาง Mission to Pluto Podcast ต้องบอกว่ารายการของเรานะครับกำลังนับถอยหลัง 3 EP สุดท้ายรวมวันนี้ด้วยจะปิดซีซั่นอย่างเป็นทางการนะครับ EP สุดท้ายเราจะปล่อยกันวันที่ 2 มีนาคมนี้นะครับยังไงฝาก 3 EP ที่เหลือเนี่ยไว้เป็นความทรงจำของทุกคนด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยกลับมาเจอกันใหม่เมื่อถึงเวลาที่พร้อมนะครับสำหรับสัปดาห์นี้เรื่องที่ผมจะนำมาเล่าถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะละเอียดอ่อนมากๆอยากให้ทุกคนที่ได้รับชมรับฟังนะครับใช้วิจารณญาณนะครับแล้วก็อยากให้นำเรื่องราวที่ผมเล่าให้ฟังวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นบทเรียนเล็กๆแล้วกันหรือว่าอุทาหรณ์บางอย่างว่าคำพูดการกระทำบางอย่างของเราที่เราอาจจะไม่ได้คิดหรือว่าคิดน้อยเกินไปมันส่งผลกระทบต่อใครสักคนที่ได้ยินหรือว่าได้รับสิ่งที่เราทำไปไม่มากก็น้อยมันอาจจะเป็นเหมือนมีดที่กรีดใจใครบางคนก็ได้นะครับเรื่องที่วันนี้จะนำมาเล่ากันเป็นเรื่องของนักวอลเลย์บอลชายชาวเกาหลีครับชื่อว่าคิมอินฮยอกเขาตัดสินใจจบชีวิตลงในวันที่ 4 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับหลังจากที่เขาถูกบูลลี่อย่างหนักมานานกว่า 10 ปีเต็มๆเรื่องราวของเขาจะเป็นยังไงฟังกันครับ คิมอินฮยอกได้ขึ้นชื่อว่าเป็นนักกีฬาหนุ่มที่ครบเครื่องไปซะทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าตาชื่อเสียงและฝีมือความสามารถของเขาคือครบเครื่องมากมันเลยเหมือนเป็น คนที่มีแฟลชฉายเข้าตัวเองตลอดเวลาครับ คือไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ยผู้คนก็มักจะพูดถึงเขาหรือว่ามันมีคนรักก็ย่อมมีคนหมั่นไส้คนเกลียดเป็นเรื่องปกติธรรมดาครับเขาเคยสร้างสถิติที่ดีที่สุดของตนเองไว้ด้วยการเสิร์ฟได้แต้มนะครับ10คะแนนหรือว่า10ลูกเนี่ยใน1เกมเท่านั้นสุดยอดมากก็คือการเสิร์ฟลูกแล้วฝั่งตรงข้ามเนี่ยรับไม่ได้เลยทำให้เขาทำแต้มได้10คะแนนใน1เกมถือว่าเป็นตัวหลักและเป็นตัวสำคัญของทีมครับประวัติโดยย่อของคิมอินฮยอกนะครับเกิดเมื่อปี 1995 เขาเสียชีวิตในวัยเพียงแค่ 27 ปีเท่านั้น เริ่มเล่นวอลเลย์บอลให้กับมหาวิทยาลัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกยองนำก่อนเล่นอาชีพกับซูวอน KEPCO Wisdom สโมสรยักษ์ใหญ่ของเกาหลีใต้ จนกระทั่งเนี่ยเขาบาดเจ็บที่มือซ้ายนะครับ แล้วก็ตัดสินใจย้ายไปร่วมทีมกับแดจอนซัมซุงไฟนะครับปี 2020 หรือว่า 2 ปีที่แล้ว หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้รับบาดเจ็บอีกทำให้อินฮยอกเนี่ยต้องพักรักษาตัวได้โอกาสลงสนามเพียงแค่ 2 เกมเท่านั้นในฤดูกาลนี้นะครับ ซึ่งตลอดระยะเวลาการพักฟื้นเนี่ยเขามักต้องรับมือกับถ้อยคำที่รุนแรงและเป็นคำพูดในแง่ลบๆอยู่ตลอดเวลา มีคนจำนวนมากครับ direct message มาหาเขาใน Instagram นะครับ มาด่าเขาคอมเมนต์เขาโพสต์ต่างๆด้วยถ้อยคำรุนแรงโอ้รูปร่างหน้าตาของเขา มีคนไปด่าว่า คุณไม่ใช่ผู้ชายใช่ไหม คุณเป็นเกย์ใช่ไหมยอมรับมาเดี๋ยวนี้ทำไมถึงไม่ยอมรับ แต่งหน้าทำไม ทำไมต้องแต่งหน้าลงแข่งขัน ทำไมเป็นผู้ชายทำไมถึงแต่งหน้ายอมรับมา หรือบางคนก็บอกว่าเขามีคลิปหลุดออกมา ไปถ่ายหนังโป๊มาเหรอ เล่น AV ด้วยใช่ไหม เป็นชายรักชาย หรือนี่คือคุณอยู่ในคลิปใช่ไหม มีคลิปหลุดใช่ไหม คือมันมีแต่แง่ลบที่เป็นข่าวลือแล้วมาโจมตีเขาในคอมเมนต์และในการ direct message ของเขาตลอดเวลาระยะเวลา10 ปีเนี่ย ผมมองว่ามันเป็นอะไรที่หนักมาก ไหนจะมีคนไปบูลลี่เขาเรื่องที่ ทำศัลยกรรมมาใช่ไหมทำศัลยกรรมทำไมเป็นผู้ชายอะไรประมาณนี้ ล้อเลียนเขาว่าเขาอย่างสนุกสนาน แล้วก็มันมีแต่คำลบๆคอมเมนต์หยาบคายต่างๆ และยิ่งการที่ direct message เข้าไปส่วนตัวเนี่ย แล้วการเปิดอ่านเนี่ย โอ้โห มัน อ่านไปมันก็แบบนึกว่ามีแต่คนด่าเรา มีแต่คนว่าเรา แล้วมันเป็น10 คน100คนตลอดระยะเวลา10 ปี มันก็ค่อนข้างจะทรมานนะครับ ทำให้สภาพจิตใจของคิมอินฮยอกเนี่ยเขาย่ำแย่มากๆ โดยปีที่ผ่านมานะครับ เขาแทบจะไม่ได้ลงแข่งเลยอย่างที่เล่าให้ฟังไปว่าเขาบาดเจ็บที่มือซ้ายนะครับ ก็ดูเหมือนว่าคิมอินฮยอกเนี่ยจะยิ่งเครียดหนักกว่าเดิม คือพอมันบาดเจ็บอ่ะมันทำอะไรไม่ได้ ลงแข่งก็ไม่ได้ แล้วยังโดนคอมเมนต์อีก มันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะแย่นะครับ เขามักจะมีการโพสต์ตัดพ้อชีวิต แล้วก็การที่คนมาโจมตีของเขาเนี่ยในการ บูลลี่ต่างๆนานา เขาได้มีการเขียนระบายความเครียดของตัวเองออกมานะครับ เป็นโพสต์สุดท้ายในโซเชียลมีเดียที่ผมไปเจอมาโหผมอ่านแล้วสะเทือนใจมาก เขาระบายออกมาว่าผมถูกเข้าใจผิดมาตลอดช่วง10ปีที่ผ่านมา รายการที่ผมเพิกเฉยมันตลอดเพราะคิดว่าเรื่องแบบนี้มันจะจบลง แต่ไม่ใช่เลยครับ ผมกลับเหนื่อยมากกว่าเดิม มันยากที่จะทนต่อไป ให้ไหว ผมไม่เคยแต่งหน้าไม่ชอบผู้ชายและผมก็มีแฟนแล้ว ผมไม่เคยเป็นนักแสดงหนังโป๊อย่างที่ใครหลายคนเข้าใจ ผมแค่เป็นคนที่ดูแลตัวเอง ผมดูแลผิวกายด้วยการทาโลชั่น ซึ่งถ้าหากการทำแบบนี้พวกคุณจะเรียกว่ามันเป็นการแต่งหน้า ผมก็จะยอมรับมัน โปรดอย่าเข้าใจผมผิดเกี่ยวกับเรื่องที่ผ่านมา มันเป็นเรื่องยากที่จะห้ามใครสักคนหรือคนที่จะเข้ามาส่งข้อความมาด่าผม แต่ได้โปรด หยุดเถอะครับ เพราะข้อความของคุณทำร้ายผมจริงๆ นี่คือข้อความสุดท้ายของคิมอินฮยอกนะครับ หลังจากนั้นครับวันที่4กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เพื่อนๆญาติๆพยายามออกตามหาเขาติดต่อเขาไม่ได้ครับจึงได้มีการไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจจังหวัดคยองกีนะครับให้ไปตรวจสอบ เมื่อตำรวจเดินทางไปถึงบ้านพักของคิมอินฮยอกครับ ได้พบร่างที่ไร้วิญญาณของเขาเขาได้ตัดสินใจจบชีวิตลงด้วยการฆ่าตัวตายครับ นอกจากนี้ตำรวจยังเจอสมุดไดอารี่สมุดบันทึกที่เขาพยายามเขียนเรื่องราวความทุกข์ใจ สิ่งแย่ๆที่เขาเจอมาตลอดระยะเวลากว่า10ปี ตำรวจไม่พบร่องรอยของการถูกบุกรุก การปล้นหรือว่าการถูกทำร้ายนะครับทำให้ตำรวจปักใจเชื่อว่าน่าจะเป็นการฆ่าตัวตายจากหลายสาเหตุที่คิมอินฮยอกเจอ ทางครอบครัวไม่ติดใจกับสาเหตุการตายเพราะทราบถึงปัญหานี้มาโดยตลอดและเชื่อว่าลูกชายของเขาคงทนรับมือต่อความเจ็บปวดนี้ต่อไปไม่ไหว โดยเมื่อกลับไปดูโซเชียลมีเดียของเขาเนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ ค่อนข้างน่าสนใจครับเพราะในคืนวันที่3กุมภาพันธ์ก่อนเกิดเหตุคิมอินฮยอกก็ได้มีการโพสต์เป็นนัยยะบางอย่างเป็นข้อความว่าลาก่อนราตรีสวัสดิ์ ตามด้วยเนื้อเพลงเศร้าๆจากเพลง Please ของศิลปินลูเซียนะครับใจความทำนองเพลงเนี่ยก็ประมาณว่า ร้องไห้และโอบกอดเขาปลุกเขาจับมือเขาไว้ พอผมยิ่งเข้าไปดูหน้าโปรไฟล์หลัก IG ของคิมอินฮยอกเนี่ยยิ่งรู้สึก แปลกๆอะไรบางอย่างครับเพราะว่าในหน้าไบโอของเขาเนี่ยมันจะมีตัวเลขที่เป็นการระบุเดือนและปีเกิดของเขาไว้ก็คือ 1995.7 ซึ่งเป็นเดือนเกิดเขาจากนั้นมันยังมีต่อท้ายด้วย2022ก็คือปีนี้จุด ตามด้วย2ก็คือเดือนกุมภาพันธ์ เดือนที่เขาเสียชีวิตนั่นแหละครับ มันเลยอาจจะเป็นการคาดการณ์ว่าหรือเขาจะกำหนด วันตายของเขาล่วงหน้าไว้แล้ว ด้านสโมสรต้นสังกัดอย่างซัมซุงฮาวาแจนะครับ หลังจากที่ คิมอินฮยอกเสียชีวิตได้1วันเนี่ยทางสโมสรมีการแข่งขันในวันถัดไปนะครับ ผู้เล่นทุกคนเนี่ยได้มีการติดริบบิ้นสีดำไว้ที่ชุดนะครับรวมถึงทีมงานสตาฟโค้ชเพื่อเป็นการไว้อาลัยต่อการเสียชีวิตของเพื่อนร่วมทีมนะครับจากนั้นก็ได้มีการเดินทางไปร่วมงานศพเพื่อไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้าย นอกจากนี้ก็ยังมีคนดังอีกหนึ่งท่านนะครับคนคนนั้นก็คือคุณฮอกซอกชอนนะครับ นักแสดงชื่อดังชาวเกาหลีใต้ซึ่งถือว่าเป็นเพื่อนสนิทคนหนึ่งของคิมอินฮยอกนะครับ โดยดาราดังวัย 51 ปีรายนี้เนี่ยได้ออกมาเปิดเผยรสนิยมทางเพศของตัวเองว่าเขาเป็นเกย์ และได้บอกเล่าว่า เขาเนี่ย สนิทสนมและรู้จักกับคิมอินฮยอกและได้เจอกันเมื่อเดือนที่แล้วเขาเล่าต่อว่า คิมอินฮยอกได้มาปรึกษาเรื่องการบูลลี่อย่างหนักกับเขานะครับและได้ระบายถึงความทุกข์ใจอย่างหนักซึ่งตัวเขาเองเนี่ยเข้าใจดีเป็นอย่างมากเพราะตั้งแต่ที่เขาประกาศตัวว่าตัวเองเป็นเกย์ เขาก็โดนเรื่องพวกนี้เนี่ยแทบจะตลอดทั้งชีวิต ยิ่งไปกว่านั้นครับวันที่พวกเขาทั้งคู่เจอกันคิมอินฮยอกได้ถ่ายภาพคู่กับเขาไว้ทำให้นักแสดงอย่างฮอกซอกชอนเนี่ยทนไม่ไหวครับต้องออกมาสวนกลับคอมเมนต์แย่ๆในวันนั้นว่า พวกคุณแสดงความคิดเห็นแบบนี้กับผู้ตายได้อย่างไร พวกคุณเป็นคนประเภทไหนกัน ทำไมถึงชอบดูหมิ่นคนอื่น ฉันต้องอดทนกับคำวิจารณ์แง่ลบ มานานกว่า 22 ปีนับตั้งแต่วันที่ฉันเปิดเผยว่าฉันเป็นเกย์ แต่ตอนนี้ฉันต้องพูดอะไรบางอย่าง สำหรับคนที่ออกมาวิจารณ์ในเรื่องเสียหาย พวกคุณนั่นแหละคือฆาตกร ฉันทนเรื่องนี้ต่อไปไม่ไหวแล้ว ฉันกำลังอธิบายให้ทุกคนได้เห็นถึงความเจ็บปวดของคิมอินฮยอกที่ต้องอดทนกับความคิดเห็นแย่ๆจนทำให้เขาเครียดและฆ่าตัวตาย ถ้าคุณไม่รู้ว่าเขาต้องเจออะไรหนักหนามาบ้างจงหุบปากซะ พวกคุณจงจำไว้ว่าสิ่งที่พวกคุณทำมันเป็นคมดาบที่ฆ่าเขา กรุณาหุบปากและเลิกชี้นิ้วโจมตีใครในทางที่ไม่ถูกสิ่งที่พวกคุณทำ สุดท้ายมันจะย้อนกลับมาทำร้ายตัวคุณเอง นี่คือคำพูดที่นักแสดงอย่างฮอกซอกชอนได้ออกมาพูดไว้ ผมมองว่าเรื่องที่ เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่หดหู่และเสียใจมากนะครับ ข่าวเรื่องนี้เนี่ยมันโด่งดังไปทั่วเกาหลีและกลายเป็นกระแสเลยครับจนล่าสุดเนี่ยมีประชาชนกว่า 150,000 คนร่วมลงชื่อนะครับถึงประธานาธิบดี มุน แจอินแห่งเกาหลีใต้ให้รัฐบาลแก้ปัญหาการไซเบอร์บูลลิง หรือการกลั่นแกล้งในโลกโซเชียลหลังการเสียชีวิตของคนดัง2คนใน1สัปดาห์อีกคนที่ว่าก็คือคุณโจจางมียูทูบเบอร์ชื่อดังของเกาหลีครับ ถ้าย้อนกลับไปในปี 2019 ก็ยังมีอีกหนึ่งเคสอย่างซอลลี่นะครับซึ่งเป็นนักร้องนักแสดงชื่อดัง ฆ่าตัวตายในวัย 25 ปี หลังจากถูกบูลลี่ในโซเชียลมีเดียมาอย่างยาวนานเช่นเดียวกัน และเหตุนี้เนี่ยทำให้บรรดาคนดังในเกาหลีมากมายออกมาเรียกร้องนะครับ ที่จะหาวิธีการจัดการช่วยเหลือนะครับคนที่อยู่ใน วงการบันเทิงหรือโลก K-POP ที่ต้องเผชิญกับแรงกดดันทั้งเรื่องงานและการคอมเมนต์ต่างๆผลงานของตัวเองหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันทำให้เกิดความเครียดขึ้นมานะครับ ยังไงผมต้องขอแสดงความเสียใจต่อเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายทุกคนนะครับ ที่ต้องเสียชีวิตจากการถูกบูลลี่กลั่นแกล้งบนโลกโซเชียลแบบนี้ ผมเชื่อว่าถ้าหากมันเป็นญาติใครสักคนหนึ่งที่เจอเรื่องแบบนี้หรือเป็นคนที่เรารักเนี่ยมันคงเจ็บปวดมากๆที่เราต้องมารับรู้เรื่องอะไรแบบนี้นะครับ ยิ่งเราเนี่ยมองไม่เห็นคนที่เขามาด่าเราว่าเราได้แต่อ่านคอมเมนต์แย่ๆลบๆมันเป็นเหมือน การสะสมพลังงานแย่ๆไว้ในใจเป็นเหมือนมีดที่มันค่อยๆมีคนถือมาแทงหัวใจเราเนี่ย ทุกวันซ้ำแล้วซ้ำเล่าด้วยคำพูดอะไรบางอย่างเนี่ย มันเจ็บปวดนะครับบางทีเราแค่ทะเลาะกับใครสักคนหนึ่งแล้วโดนคนคนหนึ่งด่าเนี่ยมันก็เจ็บปวดมากแล้วอะแต่นี่เราโดนแบบ ใครก็ไม่รู้มาด่าเราตลอดเวลามันก็คงเครียดมากครับ ผมได้แต่หวังว่าเรื่องราววันนี้ที่นำมาฝากกันนะครับ มันจะเป็นอุทาหรณ์ให้กับ ใครสักคนที่ได้ผ่านมาชมหรือผ่านมาฟังคลิปนี้ แล้วก็เหมือนได้เตือนตัวเองนะครับว่าทุกคำพูดทุกการกระทำของเรามันมีผลกับใครสักคนหนึ่งเสมอนะครับ อยากให้คิดเยอะๆก่อนที่จะพูดก่อนที่จะทำอะไรนะครับเพราะว่าคำพูดเมื่อพูดไปแล้วมันก็คงเหมือนกับเวลาครับที่มันไม่สามารถย้อนคืนกลับมาแก้ไขอะไรได้ มันเหมือนแก้วที่มีรอยร้าวแล้ว มันไม่มีทางสมบูรณ์ได้เหมือนเดิม ผมหวังว่าเรื่องที่นำมาฝากวันนี้จะไม่เครียดเกินไปนะครับแต่จะเป็นอีกแง่มุมนึง ที่อยากให้ทุกคนได้ ลองฟังดูแล้วก็ ลอง คิดตามไปกับเรื่องราวที่วันนี้นำมาฝากกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม Sport Journey ที่ผ่านมานะครับเรายังเหลืออีก2 EP ก่อนที่เราจะปิดซีซั่นอย่างเป็นทางการ แล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าผมโจอี้ชัยยุทธลาไปก่อนครับสวัสดีครับ Sport Journey Presented by
ศรีจันทร์ Skin Moisture Burst Series ตุนน้ำลึก ล็อกผิวฉ่ำนาน 72 ชั่วโมง